สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับ เช้านี้อยู่ที่นอนนาคาเฟ่นะครับ เรากำลัง เตรียมตัวกันที่จะเดินทางขึ้นเหนือนะครับ เฮ้ยพาพี่น้องเราเลาะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเช้า ทางนอนนาคาเฟ่เราซะก่อนนะครับก่อนสิไป พบพ้อบรรยากาศทางภาคเหนือให้ว่าต่อไป ก็ มาอัปเดตอาการเจ้าของในบ้านบัดทีเนี่ย อาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม ตอนนี้อาการได้ดีขึ้น ประมาณหนึ่งครับพี่น้องครับ ก็คือ ตอนนี้ว่าเค เขาเอิ้นว่าเป็นอิหยังเนาะ น้ำในหูไม่เท่ากันว่าซั่นคุณหมอเพิ่นว่าก็เคยเป็นรอบหนึ่งก็เลย ผู้จัดการก็ส่งยามาให้แล้ว ได้กินยาไปเมื่อวาน เมื่อวานกับมื้อนี้เนาะ ก็ทรงสิดีขึ้นอยู่เดะล่ะพี่น้อง ถามว่า มันหายเลยบ่ก็ยังบ่ทันหายนะครับ แต่ว่ายังมีอาการอยู่แต่ว่าก็เริ่มดีขึ้นนั่นล่ะ ดีขึ้นตามอาการ ที่เรากินยาไป ส่วนว่า เมื่อวานนี้เราเดินทางกลับมาจากสปป.ลาวเนาะ เราเดินทางกลับมา ฮอด ฐานที่มั่นเราก็บ่ายโมงกว่าเอ้ยเที่ยง บ่ายโมงพอดีแหล้วครับ พอบ่ายโมงแล้วน้องธิดาลาวเพิ่นก็ได้เดินทางไป ทำฟันไปรักษารากฟัน เวลามันพอดีแรง มาฮอดเมื่อคืนเราก็ ทำการไลฟ์สดไปหนึ่งวัน มื้อนี้ก็สิทำการขึ้นเหนือ แต่ว่า จักสิฮอดยามใด เพราะว่า มันไกลอยู่เดะเนาะจากอีสานบ้านเราไปฮอดภาคเหนือเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิไปฮอดยามใดก็ไปเรื่อยๆนะครับคือรถขายโอ่งนี่แหละ เพราะว่าวันนี้ทีมงานเราไป เต็มวงนะครับ จัดเต็ม ก็จะมีนำทัพโดยพ่อภูศรีวิไล และก็แม่ทัพ บ้านศรีวิไลด้วย นะครับก็คือพี่พึ่ง แล้วก็น้องธิดาลาว น้องปัฒนาพี่ไอซ์พี่ เจี๊ยบแล้วก็ผู้บาเคนะครับ อันนี้เราเดินทางไปทั้งหมดกี่คนนะ เจ็ดคน ฮัดปลากระป๋องไปเลยครับมึง ส่วนเดี๋ยวสิเว้าเรื่องที่เราไปลาวให้ฟัง เรื่องอันคลิปเสียงนั่นล่ะ คลิปเป็นหยังคือมีแต่เสียง คลิปเอ่อ หลังอันคลิปที่เราเดินทางกลับมาจากบ้านน้องธิดาลาวเนาะ ที่แรกๆก็คือยังมีภาพให้เบิ่งอยู่บัดหลังๆมาคือยังมีแต่รูปกับเสียงว่า ผู้ลางคนก็สิว่า ก็คือผู้ว่าแค่สิเว้าสู่พี่น้องเราฟังจั่งซี้เนาะ คือตอนเราออกมาน่ะ อยู่ในหลังรถน่ะมันมืด มันมืดพี่น้อง <laughs> มันมืดประกอบด้วย ศิษย์พี่กับศิษย์น้องย้านผีบาดนี้ ก็เลยเอาผ้าห่มผ้าห่มคลุมหัวออกจากบ้านมาจนมาฮอดทางใหญ่นะครับ เป็นหยังคือพากันย้านติ ทางเข้าบ้านน้องธิดาลาวเพิ่นสิมีปราสาทอยู่สองหม้อง มันมันต้องผ่านปราสาทสองหม้องนะครับ บ้านนี้อันหม้องแรกที่เราออกมานั่นคือบ้านน้องธิดาลาวเนาะปราสาทบ้านของบ้านเพิ่น เพิ่นมีผู้เสียชีวิต แล้วเพิ่นเพิ่งเอาออกป่ามาเพิ่นเพิ่งเผาในมื้อนั้นเนาะ ช่วงพวกพวกเฮ็ดถ่ายงานอยู่นั่นแหละเพิ่นช่วงเพิ่นเอาออกป่า บัดนี้เพิ่นเผา ว่าอั่น ฮ้วยเผาก็เผาบ่ได้เผาเมรุคือบ้านเราเนาะเผาอั่นกองฟอนบ่เขาเอิ้นนั่นล่ะ แนมเข้าไปก็ยังแดงแดงอยู่เพิ่นว่าโอ้ย พอได้ออกจากบ้านได้แล้วก็ผ้าห่มคนละผืนแหล้วกับลิงน้อย ค้อมหัวไผหัวมันแล้วลิบเลยแหละ โอ้เหี่ยแตกซะว่ะพี่น้อง บัดนี้ทางเข้าไปก็คือจั่งพี่น้องเห็นตอนไอ้ใน อี พี สองแหละตอนกลางวันเนาะ มันสิเป็นทางแดง ทางแดงไงกุ๊บก็ต่างว่าย้านผีแหน่ต่างว่าเอาอั่นผ้าห่มค้อมไว้ กันขี้ฝุ่นนำแหน่นั่นล่ะพี่น้องโอ้ยก็บ่ได้ย้านปานนั้นดอกเห็นว่าก็ได้เนาะ <laughs> มันเป็นคอนเทนต์ซื่อเดะพี่น้องข้อยเฮ็ดไว้ เฮ็ดเป็นคอนเทนต์ ย้านธิดาลาวบ่มีหมู่เล่นก็เลยเล่นเป็นหมู่ศิษย์น้องว่าซั้นล่ะผู้ว่าเคบ่ได้ย้านปานนั้นดอกให้นั่งเบิ่งมาก็นั่งเบิ่งมาได้อยู่ให้ว่าต่อไป <laughs> โอ้ย ตอนนี้ทีมงานเรากำลังเตรียมตัว น้องธิดาลาวเพิ่นก็กำลังเตรียมตัว อาบน้องอาบน้ำเตรียมของเตรียมของกันนะครับของก็เอาไปหลายบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ารถเรามันคันน้อยนะครับ รถเรายังคันน้อยอยู่เราบ่ทันได้ มีทุนมีฮอนพอสิได้ ซื้อรถคันใหญ่ไปได้หลายคนนะครับ เพราะว่า อ่าบ้านเรายังบ้านหลังเล็กๆอยู่นะครับ ก็ถ้าพี่น้องเมตตา ถ้าพี่น้องสงสารพี่น้องเมตตาก็ ช่วยกันสนับสนุน เพลงทีมงานบ้านเราบ้านศรีวิไลเรา ก็จั่งสิได้ มีเงินมีฮอนซื้อรถซื้อเรือคันใหญ่ใหญ่ขี่คือเพิ่นตั่ว เพลงใดออกมาก็ เอาช่วยกันตั่วพี่น้องบ้านเราเนาะ จักหน่อยนี่ก็สิปล่อยเพลงจำปาบ่ลืมต้นของน้องธิดาลาวแล้วก็ หนึ่งกลอนลำของบัวเคนะชายเมา ตอนนี้เราถ้ากลับจากเหนือมาเราจั่งสิมาทำการถ่ายซิงเนาะ เพราะว่าตอนนี้เดือนนี้น่ะงานเยอะนะครับ งานเยอะมากไปหันไปนี่อยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาได้อยู่ให้ว่าต่อไปก็เลยแบบว่า ยังไม่มีเวลาที่จะ ถ่ายซิงค์ผลงานเพลงชายเมาเนาะ พี่น้องหลายคนอาจจะว่าอ้าวเพลงผู้บ่าวเคคือนานปล่อยแท้คือมันเป็นหยังคือมันเกิดหยังขึ้น อันนี้คือ รอถ่ายซิงค์นะครับถ่ายซิงค์อยู่เด้อพี่น้องก็รอให้กำลังใจกันนำแน่ในช่วงระยะเวลานี้ก็ก่อน สิได้ฟังซิงเกิลใหม่ของผู้บ่าวเคก็ไปฟัง ซิงเกิลแรกก็สิมีผลงานเพลงเกือบแล้ว อยู่ทางค่ายมั่งมีมิวสิกเนาะผลงานเพลงเกือบแล้ว แล้วก็ฝ่ายังบ่ส่งอยู่ทางช่องของ อาจารย์ภูศรีวิไลนะครับ ผลงานเพลงฝ่ายังบ่ส่งแล้วก็ซิงเกิลที่สามก็จะเป็น ชายเมา นะครับ ทางช่อง บ้านศรีวิไลเรานะครับช่องพ่อภูศรีวิไลนั่นแหละเนาะ อย่าลืมให้กำลังแรงใจกันนะครับ ถ้า ซอยกันผลักดัน ปั่นยอดวิวซอยกันก็โอ้ยอย่าให้มันเกิดมันเขินเด้อพี่น้องเอ้ยปล่อยเพลงหยังออกมาก็ได้ อย่างน้อยๆก็ให้มันได้ส่ำหมู่ก็ยังดี อย่าให้มันหลุดหมื่นวิวเด้คันหลุดหมื่นวิวนี่โอ้ยผู้ว่าเคบ่ได้เฮ็ดเพลงให้ฟังอีกดอกอยากอาย <laughs> ชายเมานะครับ แล้วก็ผลงานเพลง หลากหลายผลงานเพลงครับของทางบ้านเราบ้านศรีวิไลเราบ่ว่าจะเป็นกลอนลำของน้องธิดาลาวกลอนผลงานเพลงของพี่เจี๊ยบ รับน้องได้บ่ผัวบ่พอใช้ ของน้องธิดาลาวก็จะมี หอบฝันข้ามโขงอ้อมกอดออนไลน์จากใจคนลาว แล้วก็กลอนลำสืบสานกลอนลำตำนานของแม่ฮันนี่ก็สิมี โอ้ฝันรักฝันลายสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังสาวหน้าผวารักขอแล้วบ่แต่งโอ้หลากหลายผลงานเพลงครับ ของน้องธิดาลาว ทางช่องพ่อภูศรีวิไลพี่น้องก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับบ้านศรีวิไลเรานะครับ สนับสนุนคอยให้กำลังใจลูกเต้าในเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันบ่ว่าสิปล่อยเพลงใดออกมาก็คอยซอยกัน ผลักดัน อันนี้บ่แม่นหยังได้เป็นหยังคือมาหานั่งตากแดดปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะมันหนาวเด้พี่น้อง อากาศก็หนาว อาศัยแดดนี่ล่ะ พี่น้องหลายคนอาจสิว่ามานั่งอยู่ป่าทางใดว่าสิว่าเดี๋ยวสิให้เบิ่งครับนี่ เป็น อ่า อะไรเขาเรียก สถานที่แห่งนี้คือนอนนาคาเฟ่ แต่ก่อนอาจารย์เราจะเปิดร้านอาหารจ้ะนี่ข้างหลังเราก็จะเป็นเวที แต่ว่าเวทีนี่ บ่กล้าขึ้นไปดอก ย้านพาขูลงพี่น้องหลายปี น้ำก็สิท่วมแหน่ ในสมัยแต่กี้เนาะ เอา เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในเรามาพบพ้อกันใหม่ ตอนเดินทางขึ้นเหนือนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตพี่น้องเรา ไปเตรียมตัว เฮ็ดแนวอยากแนวกิน กินข้าวกินน้ำรองท้องเพื่อที่จะเดินทางขึ้นเหนือนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพบพ้อกันใหม่คลิปนี้ไปนี่ไปแล้วสวัสดีครับ